สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูแก้วกับบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เราไปดูกันนะคะว่าทำอย่างไรจำนวนคละถึงเป็นเศษเกินได้ ไปติดตามบทเรียนได้เลยค่ะ เช่นเคยนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาท่องสูตรคูณไปด้วยกัน วันนี้นะคะ ครูก็จะมาท่องสูตรคูณแม่สี่นะคะ เริ่มค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก สี่สิบ เป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ด เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสอง เป็นสี่สิบแปด ก็เช่นเคยนะคะนักเรียนการท่องสูตรคูณสำคัญนะคะ นักเรียนอยู่ชั้นป ห้า แล้ว นักเรียนต้องท่องสูตรคูณได้นะคะ และถูกต้องด้วย หมั่นท่องบ่อยๆ ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถดูได้นะคะ ฝึกท่องจนเราเกิดความเคยชิน หรือว่าคล่องจนกระทั่งท่องไม่ผิดนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราลองไปทดสอบสูตรคูณกันสักนิดนะคะนักเรียน ก่อนเราจะไปเริ่มทดสอบสูตรคูณกันนะคะ นักเรียนมาฟังกติกาก่อนนะคะ ครูให้จำนวนสองจำนวนที่คูณกันมาแล้ว นักเรียนก็ตอบผลลัพธ์ให้ได้ภายในสามวินาที ลองมาดูตัวอย่างนะคะ เช่น แปดคูณแปด ครูก็เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนตอบ หกสิบสี่ ได้ไหมคะ ได้ แต่ถ้าเกิดใครตอบไม่ทัน สาม วินาที นักเรียนก็ฝึกบ่อยๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จำนวนต่อไปนะคะ เริ่มค่ะ สี่คูณเจ็ด หนึ่ง สอง สาม คำตอบที่ได้คือ ยี่สิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ เริ่มค่ะ ห้าคูณเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สามสิบห้า ค่ะนักเรียน อีกสักจำนวนนะคะ จำนวนต่อไปค่ะ เริ่มค่ะ เก้าคูณสาม หนึ่ง สอง สาม คำตอบที่ได้คือ ยี่สิบเจ็ด พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หกคูณเก้า หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ทำกันถูกไหมคะ ถ้ายังไม่ถูกนักเรียนก็ไปฝึกท่องสูตรคูณนะคะ ท่องให้คล่องกว่านี้ค่ะ เราไปกลับเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะนักเรียน เราไปดูจำนวนคละกันก่อนนะคะ สามเศษสี่ส่วนห้า จำนวนคละจะประกอบไปด้วยสามส่วนนะคะ ส่วนแรกเลขสามก็คือจำนวนเต็ม ส่วนที่สองเลขสี่นะคะ เราเรียกว่าเศษ ตัวสุดท้ายเลขห้านะคะ เราจะเรียกว่าส่วน เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าสามเศษสี่ส่วนห้า เราไปดูเศษเกินกันนะคะ เศษสิบเก้าส่วนห้า สิบเก้าเราจะเรียกว่าเศษนะคะ ห้า เราจะเรียกว่าส่วนนะคะ นักเรียนสังเกตเศษเกิน ตัวเศษต้องมากกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวนี้อ่านว่าเศษสิบเก้าส่วนห้านะคะ เราไปดูเศษเกินกับจำนวนคละกันค่ะ เราไปดูเศษเกินกับจำนวนคละนะคะ นักเรียนได้เรียนการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็รู้แล้วว่า เศษยี่สิบสามส่วนเจ็ด จะมีค่าเท่ากับสามเศษสองส่วนเจ็ด นักเรียนยังจำได้ไหมคะ นักเรียนทำยังไงนะคะ นักเรียนนำเจ็ดไปหารยี่สิบสามได้กี่ครั้งคะ ได้สามครั้งใช่ไหมคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นับต่อไปจนถึงยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คือเศษสองส่วนก็ยังคงเป็นตัวเดิมเลขเจ็ด แต่ในครั้งนี้ เราจะทำย้อนกลับนะคะ เราจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เราไปดูวิธีทำกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะ เช่น สาม เศษหกส่วน เจ็ด วิธีทำนะคะนักเรียน นักเรียนจำไว้เลย คูณแล้วบวก คูณ แล้วบวก นะคะ คูณแล้วบวกยังไง เราไปดูนะคะ เรียนก็ว่าจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะคะ คูณแล้วบวก หมายถึงว่าให้นักเรียนนำเจ็ด คูณกับสาม เมื่อนักเรียนคูณแล้ว ให้นำไปบวกกับหก ลองดูนะคะ นักเรียนก็จะได้เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ส่วน ตัวเดิมนะคะ นักเรียนก็จะได้ลองดูสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ห้า เศษสามส่วนเก้า นักเรียนก็ท่องนะคะ คูณแล้วบวกจากล่างขึ้นบน ก็เริ่มเลยค่ะ เก้าคูณห้า บวกสาม นะคะ เก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกกับสามเท่ากับสี่สิบแปด นักเรียนก็นำมาเขียนในรูปของเศษใช่ไหมคะ เศษสี่สิบแปด ส่วนยังเป็นตัวเดิมอยู่ก็คือเลขเก้านะคะ เราไปดูอีกสักตัวอย่างค่ะ สิบสอง เศษเจ็ดส่วนหกก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียนคูณแล้วบวกจากล่างขึ้นบน นักเรียนก็นำสิบสองคูณกับหกนะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วนำไปบวกกับเจ็ด สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง บวกเจ็ด ตรงนี้ได้เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้จะได้เป็นเศษก็จะเท่ากับเศษเจ็ดสิบเก้า ส่วนตัวเดิมนะคะนักเรียนเลขหก นะคะ วันนี้ครูแก้วก็มีเทคนิคดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องการหารด้วยแม่ เก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูการหารปกติก่อนนะคะ ครูก็ลองตั้งโจทย์ให้ดูก่อนนะคะ สมมติว่า สามร้อยสี่สิบห้า หารด้วย เก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งหารตามปกติ ใช้หารยาวใช่ไหมคะ ง่ายหน่อย หารด้วย เก้าสิบเก้า ทำยังไงคะนักเรียนก็สร้างสูตรคูณใช่ไหมคะ เก้าสิบเก้า คูณสอง สอง เก้าสิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง สอง เก้าสิบแปด ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้า ไม่พอก็ เก้าสิบเก้า คูณ สาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทดอีกสองเป็น ยี่สิบเก้า นะ ลองดูอีกสักแม่หนึ่งนะคะ เก้าสิบเก้า คูณสี่ สี่ เก้า สามสิบหก ใส่หกทดสาม สี่ เก้า สามสิบหก ทดอีกสามเป็น สามสิบเก้า เกินถูกไหมคะ เราก็ใช้ สามครั้ง ก็เป็น เก้าสิบเก้า หาร สามร้อยสี่สิบห้า ได้ สามครั้ง ได้ สองร้ เก้าสิบเจ็ด ลบใช่ไหมคะนักเรียน ห้าลบเจ็ดไม่ได้ต้องขอยืมสี่ ยืมไปแล้วก็กลายเป็นเลขสาม สิบห้าลบเจ็ดเหลือ แปด ต่อไป สามลบเก้าไม่ได้ก็ต้องขอยืมสาม สามยืมไปแล้วก็เหลือสองตรงนี้เป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าเหลือ สี่ สองลบสองก็เป็นศูนย์ตัวนี้ถือเป็นเศษถูกไหมคะนักเรียนคำตอบที่ได้ก็จะเป็น สามเศษ สี่สิบแปด ก็จะเป็นคำตอบ ทีนี้ลองมาดูเทคนิคง่ายๆของครูแก้วนะคะ โจทย์ข้อตะกี้นี้เลย สามร้อยสี่สิบห้า หารด้วย เก้าสิบเก้า ง่ายๆเลยค่ะนักเรียน เอาตัวหน้า เลขสามนะคะ เป็น จำนวนเต็มที่หารได้ ส่วนเศษนะคะ เศษนักเรียนก็นำสองตัวหลัง มาบวกกับตัวหน้าสองตัวหลังคืออะไรคะ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสามได้ สี่สิบแปดถูกไหมตรงนี้คือสี่สิบแปดเป็นเศษสี่สิบแปดได้คำตอบแล้วค่ะนักเรียน เช็คคำตอบนิดนึง นะ เห็นไหมคะลองอีกสักข้ออาจจะยังงงอยู่นะคะครูตั้งตัวอย่างใหม่อ่าเอาสักเท่าไหร่ดี อ่าห้าร้อยสี่สิบ แปด หารด้วยเก้าสิบเก้า คำตอบนะคะนักเรียนก็ เอาตัวหน้ามาเป็นจำนวนเต็ม นะคะเศษก็คือสองตัวหลัง บวกกับห้า สี่สิบแปดบวกห้าก็เป็น เศษห้าสิบสาม ง่ายไหมคะ อีกสักข้อนะ สองร้อย หกสิบสาม หาร เก้าสิบเก้า ได้คำตอบกันหรือยังคะได้แล้วใช่ไหมคะ ตัวหน้าก็คือจำนวนเต็มที่ได้เศษล่ะคะ เศษหกสิบห้า ครูก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนเก็บไว้นะคะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากแต่ว่ามันก็ช่วยให้นักเรียนคิดเลขเร็วนะคะนำไปใช้ได้ค่ะนักเรียนเราต้องฝึก บ่อยๆเดี๋ยวก็ลืมนะคะว่างๆนักเรียนก็กลับย้อนกลับไปดูคลิปนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ครูแก้วให้ไว้บางครั้งเนี่ยมันลืมไปแล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เราไปท่องสูตรคูณกันนะคะ นักเรียนครั้งนี้แม่สิบสองค่ะ เริ่มค่ะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ก็คงเช่นเดิมฝากบ่อย นักเรียนท่องไหมคะ ฝากบ่อยมากเลย ท่องสูตรคูณนะคะ ให้ได้ เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูสอบเลยแล้วกันนะคะ แม่สองถึงแม่สิบสองและ แม่ยี่สิบห้านะคะ เราไปดูในชีตกันนะคะ นักเรียนนำชีตขึ้นมาค่ะ หน้าสามนะคะ เรื่องเศษเกินและจำนวนคละ ตอนที่หนึ่งเราได้ทำกันไปหมดแล้วนะคะ นักเรียนไปดูตอนที่สอง นะคะ ตอนที่สอง นักเรียนก็อ่านคำสั่งก่อนเลยนะคะ จงทำจำนวนคละต่อไปนี้ ให้เป็นเศษเกิน ครูเคยบอกนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ ว่าเวลาเราจะทำเลขเราต้องมีอะไรด้วยคะ ใช่ค่ะ เราต้องมีกระดาษทดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำพร้อมครูเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะนักเรียน หนึ่งเศษสองส่วนห้า ก็ตามที่เราเรียนมาใช่ไหมคะ คูณแล้วบวกจากล่างขึ้นบนใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำ ห้าคูณกับหนึ่ง แล้วก็นำไปบวกกับสองใช่ไหมคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า บวกสองเป็นเจ็ด ตัวนี้จะเป็นเศษ ส่วนตัวเดิมนะคะ ส่วนตัวเดิมก็คือเลขห้า ข้อนี้เราก็จะได้แล้วเป็น เศษเจ็ดส่วนห้า นักเรียน นักเรียนเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถเขียนคำตอบ ลงไปในชีตได้เลย ครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนหลายคนเลยเว้นว่างมาไว้เฉยๆนะคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วนักเรียนสามารถเขียนใส่ลงไปในชีตได้เลย เมื่อเปิดเรียนมานักเรียนจะได้ไม่ต้องมานั่งทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปข้อสอง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนเจ็ดก็นำยังไงคะ นำเจ็ดคูณกับ หนึ่ง ได้เท่าไหร่แล้วนำมาบวกกับหนึ่ง เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดตัวนี้ได้แล้วเป็นเศษใช่ไหมคะ เศษแปดส่วนเจ็ด นักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเมื่อนักเรียนทำได้แล้วผลลัพธ์ที่ได้ตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนเสมอนะคะ ต่อไป เราไปดูข้อข้อสามกันนะคะ ข้อสาม สองเศษหนึ่งส่วนสาม ก็นำ สามคูณกับสอง ได้เท่าไหร่แล้วปาบวกกับหนึ่ง สาม สอง หกบวกหนึ่งได้เจ็ดก็เป็นเศษเจ็ดส่วนสามนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ห้าคูณกับ สอง ได้เท่าไหร่แล้วไปบวกกับสาม ห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสามส่วนตัวเดิมค่ะเลขห้านะคะ ข้อต่อไปข้อห้านะคะสามเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็นำ สี่คูณกับสามแล้วบวกกับหนึ่ง สี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามข้อนี้ก็จะตอบเศษสิบสามส่วนสี่ นะคะ เราไปดูข้อหกถึงข้อ สิบกันนะคะ ข้อหกถึงข้อสิบนะคะนักเรียน ครูให้นักเรียนทำเป็นกันบ้านนักเรียนไม่ต้องรีบนะคะท่องสูตรคูณให้คล่องใช้ความรอบคอบนะคะ ครูก็ขอฝากกันบ้านก่อนจากกันเราไปท่องสูตรคูณกันอีกสักแม่นะคะ ครั้งนี้ไปท่องสูตรคูณกับครูนะคะแม่ยี่สิบห้าค่ะเริ่มค่ะนักเรียนยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า แปด สองร้อย ยี่สิบห้า เก้า สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบ สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง สามร้อย ก็ฝากนะคะนักเรียนฝึกท่องสูตรคูณแม่ ยี่สิบห้า ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังเรียนแล้วไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ ตั้งแต่ต้นค่อยๆศึกษานะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ ครูไม่ได้ทำคลิปแบบยาวมากนะคะ นักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจจริงๆ นักเรียนทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ